กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองท่าน ที่เคารพอย่างสูงครับกระผมนายภาพด้านการจัดการปัญหายาเสพติด ในโรงแรมและสถานประกอบการจังหวัดระยองประจำปีมา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ กระทรวงมหาดไทยให้ครบทุกมิตินับตั้งแต่การป้องกันไม่ให้เข้าสู่ กระบวนการ ปราบปรามฟื้นฟูคนดีกับในโรงแรมและสถานประกอบการของจังหวัดระยองโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้หนึ่งเพื่อให้นายจ้างเจ้าของนายจ้างและเจ้าของสถานประกอบการได้รับรู้ถึงสถานการณ์ของปัญหายาเสพติดนำไปสู่กระบวนการกำหนดนโยบาย
พรเวหน ท่านเรืองฤทธิ์ประกอบธรรมนะครับท่านปลัดจังหวัดระยอง รวมทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการ ภาพด้านการจัดการปัญหายาเสพติดนะครับทั้งโรงแรมและสถานประกอบการทุกท่านในวันนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่าปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นปัญหา ที่ส่งผลกระทบต่อทุกด้าน
แป๊บครับ
มันมีแต่การจับแล้วก็นำไปบำบัด แต่เราไม่รู้เลยว่าพนักงานของเราเนี่ยเขามีปัญหาอะไรถึงเกิดปัญหาโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ รับมาเมื่อปี สี่เจ็ด นะครับเข้าประกวดเมื่อปี ห้าสิบ นะครับปัจจุบันก็อยู่สถานะเป็นต้นแบบพอเป็นยอดเพชรปีที่หกนะครับก็ เหลืออีกสองปีก็จะเป็น Hall of Fame ของโครงการเขามีความพร้อมส่วน แอล พี ซี เนี่ยเข้าระดับภาคแล้วก็ไปสู่ระดับประเทศแล้วนะครับรางวัลเป็นตัวอะไรเป็นตัวบอกได้ว่าเราจะมีโครงการทำช่วงหลังจากที่ทาง safety เขารายงานเรื่องบริษัทก่อนนะครับพอเราทำ ทู บี ปี สี่เจ็ด นะครับ นะครับแล้วหลังจากนั้นมาเราก็ขับเคลื่อนทั้งสองโครงการนะครับของบยสเนี่ยเขาก็จะเจอผู้สารใช้สารเสพติดนำไปบำบัดอยู่ไม่ให้ไปยุ่ง นะครับทำงานสองภาคส่วนไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับปัจจุบันนี้เนี่ย โรงงาน สามพัน คนเนี่ยถูก นะครับก็เราไปขยายฐานการผลิตอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็ จ้างงานที่ ห้าพัน คนนะครับแล้วก็ขยาย ยุโรปแล้วก็รถยนต์ญี่ปุ่นนะครับก็รวมพนักงานทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน คน นะครับถือว่าเป็นสถานประกอบการขนาดบ้านหลังที่สองแห่งนี้ เป็นกิจกรรมที่ให้พนักงานทุกคนเข้าใจแล้วก็มีการส่งทอดงานแรงงานทุกวันเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไม่มีใครตั้งใจจะซื้อยามากินนะครับ ปัญหาครอบครัวบ้างปัญหาการเงินบ้างวันจันทร์โดนจับตรวจเจอเลย นะครับสุดท้ายก็ร้องไห้เพราะว่ากลัวบริษัทไม่ให้โอกาสแล้วก็กลัวที่จะ commitment กับเขาได้หรือว่าเข้าโครงการดีๆได้เนี่ย เด็กพวกนี้ส่วนใหญ่จะหายนะครับกลับมาจะไม่พูดเราถอดบทเรียนจากปัญหาของพนักงานเป็นหลักนะครับก็โชคดีที่วันนี้มีน่าจะเป็น safety กับ เอช อาร์ ส่วนใหญ่นะครับก็แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่เราไม่มีเวลา นะครับเช้าทำงานเลิกสองทุ่มกว่าจะกลับถึงบ้านสี่ย้ายที่ต่างจังหวัด ก็เกิดปัญหาเรื่องของเด็กที่ใช้โซเชียลมีเดียทำให้ตัวเองรู้ทุกอย่าง แล้วเนี่ยเราจะมีโครงการเนี้ยมาอธิบายทุกท่านเพื่อแชร์ประสบการณ์กันไม่ได้สอนนะครับเป็นการแชร์ประสบการณ์กับ ของบริษัทเรานะครับอีกทีหนึ่งนะครับ